สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ธรรมนัสทหารมหาดเล็กรุ่นบุกเบิกจากถอดยศถึงถูกปลด ไม่ว่าจะอดีตหรือปัจจุบันเส้นทางของธรรมนัสยังคงผกผันให้ตามลุ้นกันตลอด เมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วบิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติให้กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ ขึ้นตรงต่อหน่วยบัญชาการรักษาความปลอดภัย ซึ่งเป็นยุคเริ่มต้นที่มีการจัดหน่วยแยกเป็นทหารมหาดเล็กหรือทม.ครั้งแรก ประจวบเหมาะกับเวลานั้นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นักเรียนเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบห้า เพิ่งเรียนจบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามาหมาดๆด้วยบุคลิกดูดีมีคุณสมบัติตรงตามที่กองทัพบกกำหนด จึงได้รับการคัดเลือกเข้าประจำรหนึ่งพันสี่รักษาพระองค์ กลายเป็นทมรุ่นแรกทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย เส้นทางรับราชการร้อยเอกธรรมนัสที่ดูเหมือนสดใสในช่วงต้นกลับพลิกผัน ทันทีที่ถูกปลดออกจากราชการสองครั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื่องจากขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาและปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หนีราชการ แม้ตอนหลังได้ทำเรื่องขอกลับเข้ารับราชการใหม่ได้สำเร็จทั้งสองครั้งแต่สุดท้ายก็มีปัจจัยแทรกซ้อนทำให้ต้องออกไปใช้ชีวิตนอกกองทัพ แม้ขณะนั้นนายทหารชื่อดังเสไอพลเอกไตรรงค์อินทรทัตได้ยื่นมือมาประคับประคองและชี้ช่องทางการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัย แต่นั่นก็ส่งผลให้ชีวิตนอกกองทัพของร้อยเอกธรรมนัสต้องเข้าไปเฉียดฉิวกับคดีสำคัญมากมาย จนต้องเปลี่ยนชื่อนามสกุลหลายครั้งทั้งยุทธภูมิโบพรหม พัชระโบพรหมพัชระพรหมเผ่ามนัสพรหมเผ่า และในวันที่ เก้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ถอดยศร้อยโทพัชระพรหมเผ่าชื่อในขณะนั้น เนื่องจากประพฤติตนไม่เหมาะสมตามพระราชบัญญัติวินัยทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จากนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็เริ่มชิมลางทางการเมืองครั้งแรก ด้วยการทำหน้าที่อยู่เบื้องหลังช่วยดูฐานเสียงกรุงเทพมหานครให้พรรคไทยรักไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรค และสามารถชนะเลือกตั้งสองสมัยติดต่อกัน ร้อยเอกธรรมนัสเงียบหายไปหลังเกิดรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนจะมีชื่อปรากฏในแบล็คลิสต์ของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.หลังมีกระแสข่าวเข้าไปเกี่ยวพันกับกลุ่มฮาร์ดคอร์ในการชุมนุมของคนเสื้อแดงและเตรียมถูกอายัดทรัพย์แต่ไม่นานก็ถูกปลดชื่อออกจากบัญชี ต่อมาร้อยเอกธรรมนัสได้เปลี่ยนชื่อจากมนัสพัชระจนมาถึงชื่อปัจจุบันและเข้าไปคลุกคลีกับการเมืองในพื้นที่บ้านเกิดจังหวัดพะเยา กระทั่งมีข่าวได้ลงสมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่การเลือกตั้งดังกล่าวเป็นโมฆะ จากนั้นเกิดรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยเอกธรรมนัสได้ย้ายขั้วสลับข้างมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐช่วยงานสามปอออกแบบการเมืองและด้วยความสามารถเฉพาะตัวในการรวบรวมต่อรองจัดกลุ่มรวมไปถึงวาทกรรมแจกกล้วย จนได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากนั้นไม่นานพรรคพลังประชารัฐปรับโครงสร้างพรรคใหม่ซึ่งพลเอกประวิตรยังคงนั่งเป็นหัวเรือใหญ่แต่เลื่อนขั้นร้อยเอกธรรมนัสมาเป็นเลขาธิการพรรคเพราะเชื่อมั่นว่าความถึงลูกถึงคนกล้าได้กล้าเสียจะสามารถชิงพื้นที่ฐานเสียงคู่แข่งด้วยสรรพกำลังที่เต็มเปี่ยมทั้งทุนอำนาจและบริวารหวังเดินการเมืองต่อไป แต่สิ่งที่หวังกลับไม่เป็นไปตามที่คิดทันทีที่เกิดกระแสข่าวโค่นล้มพี่น้องสองปอทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงศ์โดยมีร้อยเอกธรรมนัสโยงใยอยู่เบื้องหลังผ่านศึกซักฟอกไม่ไว้วางใจรัฐบาลส่งผลให้เนื้อหาการอภิปรายของฝ่ายค้านจืดชืดไปสนิทแม้ผลสุดท้ายคะแนนโหวตของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้รับเสียงโหวตเกินครึ่ง สองร้อยหกสิบสี่ คะแนนให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแต่ก็ได้อันดับบ๊วยตามญัตติคือคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจมีถึง สองร้อยแปด คะแนนสูงสุดใน หก รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยกัน เสร็จศึกในสภาก็ถึงคราวสะสางเรื่องภายในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นำเรื่องกราบบังคมทูลให้สองรัฐมนตรีประกอบด้วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางนฤมลพินโยสินวัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานพ้นจากตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและเกิดประโยชน์แก่ราชการตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก่อนประกาศในราชกิจจานุเบกษา ในช่วงที่ร้อยเอกธรรมนัสเปิดแถลงข่าวที่รัฐสภาและโชว์ใบลาออกจากตำแหน่งแค่เพียงไม่กี่นาทีโดยระบุว่า ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งมาบรรยากาศการบริหารราชการแผ่นดินไม่เป็นไปอย่างที่ผมคาดหวังเอาไว้ แล้วผมก็อยากกลับไปอยู่ในจุดเดิมของผมคือการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ผมต้องการทำการเมืองให้มันเข้มแข็งเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆไม่ใช่มารองรับหรือทำอะไรเพื่อคนบางกลุ่มนี่คือคำพูดของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งตอนนี้ได้กลับคำพูดและก็ยังเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐต่อไปเราต้องเฝ้าดูการเดินทางในอนาคตทางการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสต่อไปว่าจะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐต่อไปหรือจะไปตั้งพรรคใหม่หรือจะไปอยู่พรรคเพื่อไทย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ